สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องราวที่เอ่อทั้งน่าทึ่งแล้วก็เปี่ยมไปด้วยศรัทธา เป็นเรื่องของหลวงปู่บุญคันธโชติแห่งวัดกลางบางแก้วค่ะ เราจะมาสำรวจกันว่าทำไมตำนานปาฏิหาริย์ของท่านถึงยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ น่าสนใจมาก เพราะเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่นิทานนะ แต่มันคือบันทึกแห่งศรัทธาจริง ๆ คำถามคืออะไรคือแก่นที่ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงทรงพลังอยู่เสมอ
งั้นเราเริ่มจากเรื่องที่สเกลใหญ่ที่สุดก่อนเลยนะคะ เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สำเพ็ง
อ๋อครับ เรื่องนี้โด่งดังมาก
ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่เพิ่ม ท่านเล่าว่า ตอนนั้นหลวงปู่บุญให้ท่านไปตักน้ำมาแค่ขันเดียวเองค่ะ
ขันเดียว
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็นั่งสมาธิ เอานิ้วจุ่มลงไปในขัน แล้วก็วิทน้ำเบาๆ พูดสั้นๆว่าช่วยเขาหน่อย
คือจุดที่น่าทึ่งมันอยู่ตรงระยะทางเนี่ยแหละครับ วัดกลางบางแก้วอยู่นครชัยศรีเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่สำเพ็งนี่คือกรุงเทพ
ห่างกันมากและในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเอง ก็เกิดฝนตกหนัก
ตกแบบไม่มีปีมีขลุ่ยเลยจนไฟดับสนิท
ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนว่าเอ่อบารมีของท่านมันแผ่ไปไกลกว่าแค่ในวัดนะ ท่านเมตตาไปถึงชุมชนที่เดือดร้อนแม้ว่าจะอยู่ไกลกันมากก็ตาม
เหมือนเป็นพลังเมตตาที่แผ่ไปในวงกว้าง แต่ในขณะเดียวกัน พลังนั้นก็แสดงออกมาในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงได้ด้วย โดยเฉพาะเมื่อใช้เพื่อการสั่งสอนอย่างเรื่องของพระอาจารย์ฮวด
อ๋อ เรื่องที่ท่านแปลงกายเป็นเสือใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พออาจารย์ฮวดมาถึงวัด ท่านก็ชอบโอ้อวด
ครับผม
หลวงปู่บุญก็เลยทดสอบส่งแผ่นตะกั่วไปให้ลงยัน
เป็นการทดสอบแบบโบราณเลยนะ
ผลคือแผ่นตะกั่วมันร้อนจนอาจารย์ฮวดถือไว้ไม่ได้
อืม
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น พออาจารย์ฮวดกับเณรจะขึ้นไปหาท่านบนกุฏิ
ครับ
สิ่งที่เจอไม่ใช่หลวงปู่ แต่เป็นพญาเสือโคร่งตัวใหญ่เลยค่ะ
โห
กระโจนเข้าใส่จนต้องวิ่งหนีออกจากวัดไปเลย
คือสิ่งที่น่าวิเคราะห์ในเรื่องนี้ มันการการสอนเรื่องความถ่อมตนโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยนะ
อ๋อ
ไม่มีการตำหนิ แต่ใช้การแสดงอภินิหารเพื่อกำราบความโอหังโดยตรง เป็นกุศโลบายที่แยบขายมากครับ
เป็นการใช้พลังเพื่อปรับทัศนคติโดยตรงเลยนะคะ แล้วพลังแบบนี้ก็ยังเชื่อมโยงไปถึงวิชาที่ท่านได้รับการสืบทอดมาด้วย
ถูกต้องครับ ก็นำเราไปสู่เรื่องวิชาเรียกจระเข้
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิชาที่พระประหลัดทองอาจารย์ของหลวงปู่บุญ ท่านก็เชี่ยวชาญเหมือนกัน
ที่ท่านเรียกจระเข้จากแม่น้ำนครชัยศรีขึ้นมาแล้วก็
ครับ แล้วก็เอาเทียนปักบนหัว
ใช่ค่ะ แล้วให้มันดำน้ำลงไป แต่เทียนไม่ดับ
อืม เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การโชว์ให้เด็กวัดดูนะ
แล้วมันคืออะไรเหรอคะ
มันคือการยืนยันสายวิชาที่ท่านได้รับมา ว่าท่านคือผู้สืบทอดที่แท้จริง เป็นการประกาศความขลังของทั้งตัวท่านและครูบาอาจารย์ไปพร้อม ๆ กันเลย
ซึ่งพลังในการปกป้องคุ้มครองพวกนี้ก็ไม่ได้จบแค่ในตำนานยุคเก่านะคะ แต่ถูกส่งต่อมาถึงคนยุคหลังด้วย ผ่านเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก มันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมศรัทธาเลย
อย่างเรื่องของนายตำรวจท่านหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับคนร้ายในระยะประชิด
ครับ
คนร้ายยิงปืนใส่ถึงสองครั้ง
สองครั้งเลย
แต่ปืนยิงไม่ออกค่ะ ขัดลำกล้องทั้งสองนัด
โอ้โห
ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อสุดใจว่าเป็นเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญที่แขวนคออยู่
เรื่องเล่าแบบนี้แหละครับที่ทำให้ตำนานมันมีชีวิตขึ้นมา มันเปลี่ยนเรื่องในอดีตให้กลายเป็นที่พึ่งทางใจในปัจจุบันทำให้ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่บุญยังคงร่วมสมัยและสัมผัสได้
จริงด้วยค่ะ พอมามองภาพรวมจะเห็นว่าปาฏิหาริย์ของท่านมีหลายมิติมาก ทั้งการช่วยเหลือคนในวงกว้าง การสั่งสอนแล้วก็การปกป้องคุ้มครอง
ครับ ซึ่งทั้งหมดก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะ ว่าแท้จริงแล้วพลังอำนาจเหล่านั้นมาจากไหนกันแน่
หมายถึง
มาจากอภิญญาขององค์หลวงปู่เอง หรือมาจากพุทธคุณในวัตถุมงคลที่ท่านสร้าง หรือมันเกิดจากพลังแห่งศรัทธาอันมหาศาลของผู้ที่ครอบครองและเชื่อมั่นในองค์ท่าน
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อว่าบางทีปาฏิหาริย์ที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่อาจเป็นพลังของความเชื่อที่ร้อยเรียงเรื่องราวเหล่านี้เข้าด้วยกัน และทำให้บารมีของท่านยังคงอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้
ครับผม
เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ